เมื่อกี้นักข่าวถามว่านายกอุ๊งอิ๊งจะเป็นคนแรกในชินวัตรหรือเปล่าที่ไม่ถูกปฏิวัตินะคะทวนคำถามให้เผื่อไม่ได้ยินนะคะ ก็ไม่ทราบค่ะสื่อมวลชนช่วยช่วยตอบด้วยก็แล้วกันนะคะ
นายกอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกคนแรกในชินวัตรหรือเปล่าคะที่จะไม่ถูกปฏิวัติเนี่ยมีความตั้งใจไหมคะ
เมื่อกี้นักข่าวถามว่านายกอุ๊งอิ๊งจะเป็นคนแรกในชินวัตรหรือเปล่าที่ไม่ถูกปฏิวัตินะคะทวนคำถามให้เผื่อไม่ได้ยินนะคะ ก็ไม่ทราบค่ะสื่อมวลชนช่วยช่วยตอบด้วยก็แล้วกันนะคะแต่คิดว่าจริงๆในตอนนี้นะคะเรา ทางออกของประเทศนั่นก็คือการช่วยกันทำเศรษฐกิจให้ดีนะคะเพื่อให้ประชาชนมีกินมีใช้ถูกไหมคะอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลก็เน้นย้ำในการประชุมทุกอย่างเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละมันไม่มีเวลาของความขัดแย้ง นะคะไม่ว่าจะเป็นในระดับของประชาชนคุยกันข้าราชการรัฐมนตรีมันไม่ควรจะเกิดความขัดแย้งเพราะการขัดแย้งก็จะโฮประเทศไว้ไปต่อไม่ได้นะคะในวันนี้ที่ตัวดิฉันอยู่ตรงนี้ก็พยายามจะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีรัฐมนตรีมีทีมงานเก่งๆอีกมากมายที่จะช่วยกันผลักดันประเทศให้ไปข้างหน้าก็ขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายค่ะรักษาความสงบเอาไว้เพื่อที่จะให้ประเทศไปต่อประเทศชาติทุกคนอยากมาลงทุนเรายัง recover จากโควิด สิบเก้า ไม่หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องขัดแย้งบางเรื่องก็ต้องมองข้ามไปเพื่อประเทศแล้วก็เพื่อประโยชน์ของประชาชนค่ะ
และการที่สสเพื่อไทยจะถอนร่างของเพื่อไทยออกตรงนี้ค่ะเป็นเพราะไม่อยากจะสุมเชื้อไฟหรือเปล่าหลังจากกระแสสังคม
ค่ะ มันเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะคะสสนะคะมันไม่ไม่ใช่มติของพรรคนะคะก็เป็นสิทธิ์ของสสอยู่แล้วที่ที่อยากจะยื่นหรืออยากจะอะไรนะคะ
สี่